เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมูแดงหมูย่างของนุ้ยนะคะ สีอาจจะไม่แดงเหมือนชื่อนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอน นี่ และนี่ก็เหลือไว้กินพรุ่งนี้ค่ะ มีน้ำซุปหัวไชเท้าด้วย แหมเดี๋ยวไปดูมาตาลาดานะคะ พักผ่อนกินข้าวนะคะ พรุ่งนี้สู้ต่อ อ่า สำหรับคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ตั้งท้อง อยากจะมาใช้บริการนวดที่สปานะคะ ที่สปาที่นุ้ยทำงานอยู่คิดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ดอลลาร์ ยังไม่รวมภาษี ยังไม่รวมทิปที่ต้องให้ therapist นะคะ เอ่อ ก็จะอยู่ที่ร้อยนิดๆนะคะ ร้อยนิดๆนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้ทิปเท่าไหร่นะคะ คุณแม่ที่มาใช้บริการที่สปาก็มีนะคะ เกือบ เห็นเกือบทุกวันนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยนุ้ยจะทำงานนวดคุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ทำงาน therapist นะคะ เอ่อ คิดค่าใช้บริการเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปฟังในคลิปนะคะ ว่าวันนี้นุ้ยทำงานเป็นไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน วันนี้นะคะ นุ้ยจะมาชวนคุยนะคะ เพิ่งเลิกงานนะ เสร็จแล้วเนี่ย นุ้ยก็หุงข้าวนะคะ หุงข้าว เดี๋ยวกินข้าว แล้วก็ นู่นนะคะ ทำหมูแดงไว้นะคะ อยากกินข้าวหมูแดง เผื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยอยากกินบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ นุ้ยจะได้มีหมูแดงกินนะคะ ก่อนจะชวนคุยเรื่องงานนะคะ วันนี้ เอ่อ ก็ สบายๆนะคะ ทำงานวันนี้วันพุธเนาะ นุ้ยทำงานวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดสองวัน วันนี้ทำงานค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ สนุกสงบนะคะ สงบเสงี่ยมจิตใจนะคะ แต่ก็มีเรื่องตื่นเต้นนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยนุ้ยมีนวดคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่นุ้ยนวดคุณแม่ นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ แล้วก็ที่เขาระบุมาแล้วทำไมนุ้ยต้องตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า คุณแม่ท่านนี้นะคะ มีอายุครรภ์ตั้งท้องมาแล้วประมาณ สามสิบสอง วีค สามสิบสอง สัปดาห์นะคะ ปกติที่เขาตั้งครรภ์กันเนี่ย แล้วก็ใกล้คลอดเนี่ยน่าจะเป็น แปดหรือเก้าเดือนใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่านุ้ยเอง นุ้ยเองอ่ะไม่มีลูกนะคะ ก็ไม่ ไม่ค่อย เข้าใจ เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความรู้สึกนะคะ ของความเป็นแม่ของการตั้งท้องเนาะ แต่ก็พอจะนึกภาพออกนะคะ ว่า อาการนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะ ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยไม่เคยตั้งท้องมาก่อน แต่ก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ เข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแล้วก็อารมณ์ของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนาะ คุณแม่ท่านนี้ก็มาในอายุครรภ์สามสิบสอง วีคนะคะ หรือว่าประมาณแปดเดือน ดังนั้นเนี่ยแปดเดือนก็ใกล้คลอดแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราเนี่ยตื่นเต้นเพราะครั้งแรกที่จะนวดเขาด้วยนะคะ ก็เขาบอกว่าก็พูดคุยกันนะคะ เขาบอกว่าเคยนวดมาแล้วเนี่ย เคยมาแล้วที่นี่นะคะ ประมาณ หกหรือว่าแปดปีที่แล้วเนี่ยแหละ แสดงว่าท้องเนี้ยเนี่ยเป็นท้องที่สอง ท้องแรกเนี่ยเคยมานวดแล้ว แสดงว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการรับบริการนวดแล้วนะคะ นุ้ยก็ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะนุ้ยไม่เคยนวดนี่ใช่ไหมไม่เคยนวดคนท้อง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพราะว่าหลังจากที่ไปเรียน เอ่อ เรียนเก็บชั่วโมงนะคะ นุ้ยเลือกเป็น เรียนนวดคนท้อง ไปเรียนมาประมาณเมื่อประมาณ เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วใช่ไหมเออประมาณหนึ่งเดือน แล้วตอนนี้เขาก็ใส่ นุ้ยนะคะ ใส่ในเมนูของนุ้ยเนี่ยว่านุ้ยมีเอ่อ มีรายการนี้ด้วยที่ต้องนวดนะคะ ก็นอกเหนือจากนวด Swedish Deep Deep Tissue นะคะ แล้วก็ทำ Body Service เป็น Body Scrub แล้วก็ Mud Mineral ก็เป็นพวกขัดตัวนวดตัวนะคะ พอกตัวด้วยโคลนอะไรประมาณนี้นะ เป็น Body Service นะคะ แล้วก็มีอะไร Hot Stone นวดหินร้อนหินอุ่นนะเนาะ แล้วก็มีอันนี้ล่าสุดนะคะ เป็นนวดคุณแม่ตั้งครรภ์ที่จะเพิ่มเป็นทักษะของนุ้ยนะคะ ในการ ที่จะ ให้บริการลูกค้านะคะ สปาก็จะมีรายชื่อ หมอนวดนะคะ หรือว่า therapist เลยนะคะ ว่าคนนี้เนี่ยนวดอะไรได้บ้าง มีอะไรบ้างที่ทำได้นะคะ เวลาเขา booking ออนไลน์มาเนี่ย เขาก็สามารถเลือกได้เลยสำหรับลูกค้านะ เออนั่นแหละค่ะ ก็กลับมาที่คุณแม่ท่านนี้นะคะ ก็อย่างที่นุ้ยบอกเนาะ คุณแม่ก็ใกล้คลอดเต็มทีแล้วตัวนุ้ยเนี่ยก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกตอนอยู่ที่เท็กซัสที่ทำงานที่สปาเคยนวดแค่สองครั้งนะคะ สองครั้งนวดเสร็จแล้วเนี่ยก็มีโควิดก็เลิก เลิกทำงานนั้นไป พอได้กลับมาทำงานนี้นุ้ยก็ต้องรื้อฟื้นความจำแล้วก็ค่อนข้างเกรง แล้วก็กลัวว่าเออ อาจจะ นวดไม่ดี แต่ปรากฏว่านะคะ นวดไปแรกๆเนี่ยก็เกรงนะคะ ก็พยายามสงบสงบจิตสงบใจพยายามตั้งสมาธินะคะ ทุกคนก็พยายามนวดไปแล้วก็ฟังเพลงนวดจับดูกล้ามเนื้อลูกค้าว่าตึงตรงไหนนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าให้หนุ่ยเนี่ยนวดที่ ให้โฟกัส ให้นวดที่ไหล่ คอ หลัง แล้วก็เอ่อ lower back ก็คือหลังช่วงล่างนะคะ ช่วงสะโพกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็นวดไป ส่วนขาเนี่ยก็ไม่ต้องเน้นมาก คุณแม่ก็จะปวดบ่าปวดไหล่นะ แล้วก็นวดหัว เสร็จแล้วนะ นุ้ยก็นวดไปนวดไปผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีแหละ คุณแม่ก็หลับ ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะหลับนะคะ สามสิบ นาที เขาก็คงจะ เขาก็คงแบบ คุณแม่ตั้งครรภ์อย่างทุกคนแล้วแบบท้องก็เริ่มใหญ่แล้วเนี่ย เพราะว่า เวลาให้นอนนวดเนี่ยต้องต้องนอนตะแคง เราก็นวดนะคะ นุ้ยจะนวดแล้วก็พอนวดเสร็จข้างนึงใช่ไหมคะ ก็สลับเปลี่ยนอีกข้างนึงก็ต้องปลุกเขาให้แบบสลับเปลี่ยนข้าง พอได้นวดหลังนวดบ่านวดไหล่เนี่ย คุณแม่ก็เริ่มเคลิ้มหลับไป แล้วก็กรนนะคะ แสดงว่าลูกค้าก็เริ่มผ่อนคลายละ ช่วงบ่าช่วงไหล่ลูกค้าจะตึงมากนะ แล้วก็หลังช่วงเอ่อหลังส่วนล่างจะจะปวด เพราะว่าต้องอุ้มท้องอะเนาะ คิดว่านะ พอหนุ่ยไม่เคยตั้งท้อง คิดว่าเวลาแบกแบกน้ำหนักนะคะ มันก็หลังนะคะ หลังสะโพกอะไรเนี่ย ก็ต้องคอยพยุงน้ำหนัก ส่วนสำคัญเลยก็น่าจะเป็นที่เท้านะ ที่เท้านุ้ยก็นวดเท้าด้วยนะคะ แต่ว่าที่ข้อเท้าเนี่ยนุ้ยพยายามไม่นวดที่ข้อเท้านะ เพราะว่า เอ่อมันเป็นจุดเซนซิทีฟหรือว่าจุดที่ต้องระวังมากๆนะคะ ถ้าเป็นช่วงไตรมาสแรกที่ลูกค้าท้องเนี่ย ห้ามห้ามนวดเลยที่ข้อเท้านะคะ ห้ามเลย แต่ว่าตัวนุ้ยเนี่ยมือใหม่ใช่ไหมนุ้ยก็พยายามไม่นวดที่ข้อเท้า แต่ว่าที่ฝ่าเท้านุ้ยก็นวดนะนวด เพราะว่าที่ฝ่าเท้าเนี่ยลูกค้าก็เกือบจะคลอดแล้วเนาะ ประมาณเดือน เดือนกว่าไหม ประมาณนี้ ก็ใกล้คลอดแล้วนะ ก็อาจจะเท้าอาจจะปวด อาจจะเมื่อย แล้วก็เท้าบวม เราก็พยายามแบบ นวดให้แบบ ให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะช่วยการไหลเวียนของเลือดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณแม่เท้าบวม ขาบวม แล้วก็ช่วยได้นะคะ แต่ว่า ลูกค้าคนนี้บอกไม่ต้องเน้น ที่ขา ให้เน้นช่วงแบบ หลังนะคะ บ่าไหล่ แล้วก็คุณแม่ก็หลับไป <laughs> พอคุณแม่หลับนะคะ ก็เหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายนี่ก็นวดหัวไปใช่ไหม ก็ยังกลนอยู่นะ นวดหัวไป ก็ยังกรนหลับ แล้วก็นุ้ยก็ต้องปลุกให้ตื่น ความจริงก็รู้สึกผิดนะ บาปเหมือนกันนะ <laughs> คุณแม่กำลังสบายสบายนะ ก็ปลุกคุณแม่ตื่นเพราะว่าครบเวลาแล้ว เพราะว่านุ้ยจะมีนวดต่อหลังจากที่คุณแม่ จบชั่วโมงก็จะมีนวดต่อนะคะ ก็ต้องปลุกคุณแม่ แล้วก็บอกคุณแม่ว่าเวลาผ่านไปเร็วจัง หกสิบ นาที เอ่อ ถ้ายังไงก็ เอ่อถ้าได้นวด เก้าสิบ นาทีคงจะเป็น เขาเรียกว่าระยะเวลาที่น่าจะโอเค นะหกสิบ นาทีผ่านไปเร็ว คุณแม่ก็หัวเราะบอกเออกำลังเคลิ้มกำลังสบายเลย ก็ต้องตื่นอ่า แล้วหลังจากนั้น คุณแม่เขาก็ทำการ rebook นะคะ ก็ทำการนัดนุ้ยนะคะ ในเดือน September ก็กันยายนเดือนหน้าเนาะสิงหา สิงหา สิงหาคม แล้วก็นัดนุ้ยใหม่เดือนหน้า อันนี้ก็ต้องตื่นเต้นอีก เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะคุณแม่ก็ใกล้คลอดแล้วไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าน้ำเดิน บนโต๊ะนวดนุ้ยนะ เพราะว่า ปกติแล้วเขาก็บอกนะว่าสามารถที่จะนวดให้คุณแม่เนี่ยจนกว่าคุณแม่จะคลอดได้เลยนะ แต่ว่าเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนี่ยทุกคนเพราะว่าท้องคุณแม่ก็เริ่มใหญ่แล้วก็ใกล้ใกล้คลอดเข้ามาเต็มทีแล้วนะ ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันเนาะ ก็ เขาเรียกว่าอะไร คุณแม่ book นุ้ยมา ครั้งหน้า เก้าสิบ นาทีนะคะ ก็ที่สปา มีแค่ หกสิบ นาทีนะคะ ที่เป็น prenatal massage ดังนั้นคุณแม่ก็ต้อง add on หรือว่าเพิ่มไปอีก สามสิบ นาทีก็เขาก็จะคิดเงินเพิ่ม ก็รวมเป็น เก้าสิบ นาทีในเดือนหน้าเดือนสิงหาเออเดือนกันยายนอ่ะ เอ้ยตื่นเต้นทุกคนเพราะว่าเราก็ ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่านวดคนท้องเนี่ยมัน เราเรากลัวเออเราเหมือนไม่มั่นใจเนาะแต่ก็พยายามเรียนรู้ไปเพราะว่านุ้ยก็ เริ่มรู้ข้อบกพร่องของตัวเองเวลานวด ก็คือถ้าหากว่ามีลูกค้ามานวดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสะสมประสบการณ์ ฝึกทักษะเราไปเรื่อยๆ เหมือนให้ให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการนวด แล้วก็เรียนรู้เทคนิคจากเพื่อนๆ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามเพื่อนๆที่เป็นเอ่อ therapist ที่ทำงานมาก่อนเนี่ยว่าเขาทำยังไงมีอะไรแนะนำไหมเอ่อเกิดปัญหาอะไรก็คุยกับเขาได้นะคะสำหรับเพื่อนที่ทำงานนุ้ยเนาะถาม ถามเพื่อนได้ แล้วก็ เอ่อค่า เอ่อเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายหรือว่า เขาคิดราคาเท่าไหร่สำหรับนวดคนท้อง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ Prenatal Massage เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะคะสำหรับที่สปาของนุ้ยนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำงานนี้นะคะ ที่สปาหรือว่าที่ทำงานคิดราคาเท่าไหร่ก็ลองคุยกันได้ หรือว่ามีอะไรแนะนำนุ้ย ลองพูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่านุ้ยก็เป็นมือใหม่ทำงานยังไม่ถึง สาม ปีนะคะ ก็พยายามสะสมประสบการณ์ แต่ก็ดีใจเวลาที่ลูกค้าหายเจ็บหายป่วยหายเมื่อยนะคะแล้วก็กลับมานวดกับนุ้ยอีกเนี่ยนุ้ยก็ดีใจเนาะ ทำงานนี้ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรก็มีความเสี่ยงทุกคนแต่ว่าพยายามดูแลตัวเอง พยายามศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะคะ พยายาม พยายาม ฝึกฝน เรียนรู้เทคนิคพยายามอ่าน อ่านจากหนังสืออ่านจาก Google อะไรก็ได้นะคะ ที่เพิ่มพูนทักษะเราเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นุ้ยก็มา เอ่อแชร์ประสบการณ์ว่าตื่นเต้นยังไงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านุ้ยจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังเรื่องอื่นๆ อีกเพิ่มเติมในการทำงานที่สปาของนุ้ยนะคะ วันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่า ได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดคงต้องไปพลิกหมูพลิกหมูแดงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นุ้ยลาไปกันแล้ว สวัสดีค่ะ